อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์มลคอร์ดวันนี้เราจะมารีวิวกีตาร์โปร่งนะครับ ในชื่อยี่ห้อว่า Enya นะครับ รุ่น Eb01 นะครับ อ่า ครับดู โอเคนะครับ Enya Eb01 นะครับ ขนาดไซส์จะเป็น สามต่อสี่ นะครับ ก็คือจะเล็กกว่ากีตาร์โปร่งปกตินะครับ ประมาณ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อ่า ก็ สามต่อสี่ ห้า ใหญ่ สี่ ก็คือลงมา หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โอเค คราวนี้ body นะครับ ทั้งตัวนะครับ อ่า ส่วนตัวนะครับเป็นลามิเนตมะฮอกกานีนะครับ อ่า body ทั้ง ไม้แปะข้างหน้า ข้างหลังนะครับ แล้วก็ขอบนี้นะครับ อ่า ทั้งตัวตรงนี้แหละนะครับ เป็น ลามิเนตมะฮอกกานีนะครับ อ่า คอนะครับ จะเป็นมะฮอกกานีเฉยๆนะครับ อ่า fingerboard เป็น rosewood นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ข้างหน้า จำนวนมี ยี่สิบ fret นะครับ อ่า inlay นะครับ หรือว่าจุดดูช่องนะครับ จะเป็นดาวนะครับ ดาวเหมือนนินจานะครับ อ่า ตรง fret สิบสอง ก็จะเป็น Enya นะครับ อ่า ชื่อยี่ห้อนะครับ nut นะครับ nut ก็คือตัวนี้ครับ nut กระดูก ไม่ใช่กระดูกนะครับ nut สีขาวๆนี่เป็น พลาสติกนะครับ อ่า สีก็จะเป็นสีไม้ธรรมชาตินะครับ อ่า เสียงก็จะประมาณนี้ อ่า เสียงจะประมาณนี้ครับ ก็ จากการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่พกพาสะดวก นะครับ พกพาสะดวก พกพาไปไหนได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่ชอบไปตั้งแคมป์หรือว่าชอบพกพาไปเล่นตาม สถานที่ต่างๆนะครับ ที่แบบเป็นการดีดแบบเสียง โปร่งๆนะครับ เล่นแบบสนุกสนานนะครับ ในส่วนของการใช้งานอาจจะใช้ทำงานก็พอได้นะครับ เสียงก็พอฟังได้ นะครับ แต่เสียงก็จะไม่ครอบคลุมในการใช้งาน ทั้งหมดนะครับ ย่านเสียงก็จะมีไม่ครบขาดย่านเสียง ไปบ้างนะครับ โอเค ราคาก็จะประมาณ สามพัน บาทนะครับ จำราคาที่แน่ชัดไม่ได้ ลอง search หานะครับ Enya Eb01 นะครับ อ่ะ ลืมบอกพิเศษตัวนี้นะครับ Eb01 ตัวนี้จะมี ถ้า Eb01 เฉยๆจะไม่มีนะครับ ภาคไฟฟ้า แต่ถ้า Eb01 แล้วก็มีรุ่นต่อท้ายจะมีไฟฟ้านะครับ สามารถเสียบแจ็คตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ฐานสี่เหลี่ยม แล้วก็ ต่อเล่นได้เลยนะครับ โอเค ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ